ครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีกันอีกครั้ง วันนี้วันที่ 15 นะครับ 15 ตุลา 63 นะครับผม พบกันเช่นเคยครับกับหยำแยะโคราชบ้านเอ็งนะครับ วันนี้พบกับเห็ดโคนขาวนะครับ นี่คือเห็ดโคนขาวครับ เห็ดโคนขาวนะครับผม โคนขาวใหม่ๆนะครับ วันนี้เราก็มีผู้ช่วยเหลาตีนเห็ดนะครับ นี่ครับ ที่เหลาตีนเห็ดนะครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับ วิธีเหลาตีนเห็ดนะครับ ครับ ผู้ช่วยเหลาตีนเห็ดวันนี้ครับ นี่ครับ เหลานะครับ ค่อยๆเหลานะครับ เหลาเอาขี้ดินออกนะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นอีกนะครับ ถ้าเหลาตีนออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นางแบบนะครับ <laughs> นางแบบเหลาตีนเห็ดนะครับ อันนี้จะเป็นเห็ดที่ได้มาเมื่อวานนะครับ ดอกตูมๆ งามนะครับ นะครับ ยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็หยำแยะโคราชบ้านเอ็งก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เห็ดโคนขาวนะครับ อำเภอหนองบุญมากนะครับ หนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมาครับ นี่ครับ เห็ดโคนขาวนะครับ ถึงแม้ดินมันจะแดงนะครับ ก็มีเห็ดให้กินนะครับ นี่ครับ